แบบ ปึ๊บเปิด ตึ๊ดได้
Into leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะวันนี้ อาร์ วี มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับท่านผู้ชมฮะเป็นตั๋ว ของพรีเมียมนะถ้าอ่านไม่ผิดก็น่าจะเขียนว่าพรีเมียมนะนี่ Premium Plus โอเค คือมันจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะก็น่าจะรวมอยู่ในนี้เลยนะ คือถ้าเราซื้ออ่ะเรามีโอกาสที่จะได้รับ Murad สลิมแล้วก็ skin Moren นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว เรามาเติมแล้วก็ซื้อกันเลยดีกว่า โอเค ได้มาหนึ่งร้อยสิบสามคูปองนะก็ไปเติมมาเลย skin ที่แบบ สามสิบห้าบาทเราได้ skin ในราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้เป็น skin ของ Epic นะก็ ส่วนตัวผมผมชอบเล่น Moren อยู่แล้วคือ อืมคือผมต้องซื้ออ่ะผมผมต้องมีให้ได้อ่ะก็ โอเคก็ซื้อแบบ ปึ๊บเปิด ตึ๊ดได้เจ็ดตัวก็คือนี่เลย วิธีได้รับก็คือ วิธีได้รับก็คือเราเอ็นทั้งหมดเจ็ดวันนะ ก็เราก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดตัวน่าจะเจ็ดตัวนะ น่าจะเยอะกว่าเจ็ดตัวว่า โอเคเดี๋ยว โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมารอดูวันที่เจ็ดหรือว่า โอเคหนึ่ง สองสามหกเจ็ดเดี๋ยววันที่สี่ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งกับ skin Moren นะก็ผมจะเอาแค่ skin Moren เท่านั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อ อี พี สองนะ